สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้เป็นมะละกอที่เราเอาเม็ดมาโรยไว้ ทีนี้เขาโตมาได้แค่นี้ อยากให้เขาแตกกิ่ง หลายๆกิ่ง ปกติมะละกอแบบพุ่งปรี๊ดใช่ป่ะ ทีนี้เราอยากให้เขาแตกกิ่งออกมา แบบเป็นมะละกอที่มีหลายๆกิ่งให้เด็ดยอด นี่ จิกเลยจิกเลย จิกเนี่ย อุ้ยอ้าวจิกยอดออกมา แน่ แค่นี้เอง เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมา เขาจะมีกิ่งหลายๆกิ่ง พอดีเราไปเห็น ช่องเกษตรช่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เห็นเขาแชร์มาก็เลยเอามาทำมั่ง แต่มันก็จริงนะ ถ้าเราเด็ดยอดไปเขาก็จะแตกกิ่งแบบเนี้ยเนี่ยเขาก็จะแตกกิ่งแบบนี้ออกมา จะแตกกิ่ง โอ้ยโตดีนะเนี่ย เด็ดเอาไปแกงส้มแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้สุก แล้วก็เอาไปทำใส่น้ำหมักผลไม้ ถังน้ำหมักผลไม้ ก็ปลูกไว้ทำไว้กิน แล้วก็เอาไว้ทำปุ๋ยน้ำหมักด้วย ต้นเนี้ยโตมากเลย เห็นป่ะที่ปลูกในกระถางเล็กๆ แล้วก็เอามาวางไว้ พอรากลงดิน เขาก็กระถางแตกหมดแล้ว เดี๋ยวที่ตัดไปเมื่อกี้เขาก็จะได้เตี้ยๆไงพอแล้วให้ดูแค่นี้ นี่วิธีทำให้มะละกอแตกหลายๆกิ่ง จะได้ติดผลเยอะๆ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ